สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อนิรนามครับ
เอ่อหวัดดีหวัดดีแอด
อ่าเอาสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านทุกทุกคนครับผมเอามื้อนี้อ่า ได้ ข่าวว่าคุณพ่อเพิ่นมีตัวเลขแนวทางเด็ดๆพี่น้องมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือ
แมนแมนวดว่าหันก็ตรงตรงดอกกันผู้ใดกลับเจ็ดสามก็สิได้ทั้งบนทั้งล่างอยู่แต่ว่าหกสองก็ตรงตรงว่างั้น
โอ้ พ่อเดี๋ยวก่อน อ่างวดที่ผ่านมานี่เขาทั้ง เจ็ดสามกับหกสอง
แมนแมนเพราะว่าพอให้ หลักละสามคู่ให้เจ็ดกับหกว่างั้น
โอ้ เป็นเลขสูตรเลขคำนวณมันบ่พ่อ
แม่นแม่นเลขสูตรเลขคำนวณนี่ล่ะบ่แม่นเลขนั่งเอานั่งเอาดอกเลข
อ่าอ่าเป็นเลขคำนวณ
เออเลขคำนวณคือเพิ่นนั่นล่ะ
อ่าเป็นเลขคำนวณเลขคนมักคำนวณพี่น้องวางหันหลักเจ็ด
เลข ให้เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามแต่ว่าเน้นเจ็ดสองกับเจ็ดสามว่างั้น
ครับผมเลขโอ้ออกตัวกลับ
ออกตัวกลับแต่ว่าหกนั่นให้หกหนึ่งหกสองหกสามเน้นหกสองหกสาม
โอ้เขาทั้งบนทั้งล่างตัวดิพ่อเอาเลข
เออถ้าแนวว่าว่า พอก็ซื้อถ้าบนเนาะบ่บ่ซื้อลางเด้
อ่า
เราบ่กลับเลขอีกพอ
ครับผมคือสูตรพ่อส่วนมากมากจะมาตรงๆเท่านั้น
แม่แม่นกลับไปก็ดีคือกันล่ะ เอฟ ซี
โอ้ เอาเลขมีหกคู่เขาทั้งบนทั้งล่างมันบ่พ่อนี่
แม่นแม่นงวดว่าหันทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าหกสองตรงตรง
อ่าหกสองคือตรงๆ พ่อเคยแตกสามตัวบ่
ก็โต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 เคยมีดอกโตโต
โอ้สามตัวสลับ
อ่างวดออกก็เก้าสี่ล่างพอก็ เฮ็ดให้พี่น้องซื้อ เก้าโอสี่หนึ่งเก้าได้ล่ะคันผู้ใดตัดเลยมันก็ได้เยอะเนาะ
โอ้
เอองวดออกก็แปดเก้าเก้าแปดงวดนั่นก็ให้แปดห้าเก้ามันก็ออกแปดเก้า
อ่ะ อ่ะ
ล่าง
โอ้แสดงว่า เดินดีมากตลอดทั้งปีตัวดิพ่อ
เออก็กันมีสะดุดแน่เลขคำนวณมันก็มีเขาไม่หลุดเนาะมันมาแล้วมันก็หลุดจากมันสิออกงวดใดจังซี่นะเอ็ด
โอ้ แต่ว่าถ้าเข้าแล้วจะเข้าหลายงวดติดอยู่อยู่มันบ่พ่อ
แม่นแม่นสองสามงวดมันก็สิสิหลุดแล้วมันก็จังสิเขาจังซี่นะ
โอ้
คือกันแล้วครับสูตรเลขเล่าคือกันล่ะมันก็มีเขามาสามสี่งวดแล้วมันก็มีงวดหลุดคือกันล่ะ
โอ้ อ่าอ้าวเป็นธรรมดาพี่น้องเนาะ
เออมันเป็นธรรมดาเพียงแต่ว่าให้เป็นแนวทางซื่อๆเนาะ
เออเอาพี่น้องสำหรับรัฐบาลไทยเฮาอ่าพ่อเพิ่นอ่าส่งมาให้เบิ่งแล้วแหละก่อนว่าหันเพิ่นเข้าทั้งบนทั้งล่างตามที่เพิ่นว่าน่ะแอดมินก็เห็นอยู่
แม่นแม่น
เนาะ
เอฟ ซี ที่เพิ่น
อ่า
โทรมาเพิ่นก็ได้ได้ได้กั้นอยู่แนวมันออกตรงๆเนาะ
โอ เอาพี่น้องสำหรับงวดวันที่หนึ่ง อ่าที่จะถึงนี่ เนาะเปิดตัวพ่อนิรนามอ่าลงช่องเป็น
เก้ากับสองเด้อ
เฮ้อ
เก้ากับสองตัว เพราะว่ามันสิมีสองหลักเลขแต่ละงวด
อ่ะ จะมีจังสี่ตลอดแม่นบ่พ่อ
แม่นแม่นมันสิมีเลขสองหลักเด้เพราะว่าสองสูตรเฮ็ดใส่กันเด้
โอ้ อ่ามีเก้า แล้วก็สอง
แม่นตัวประกบก็เก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเด้อ
โอ้
อันนี้เฮ็ดให้พี่น้องตั้งแต่ต่องวดพุ่นดอกนี่
เก้า สาม
เรียกออกแล้วคือจังเฮ็ด ให้เลย
อืมคือสูตรนี่หลังอ่าหูผลว่าอ่าเพิ่นหมุนออกมาตัวใดก็คือพ่อคำนวณทันทีเลย
แม่นแม่นบ่เฮ็ดหยัง
อ่า
<laughs>
แล้วก็สูตรนี่ ฮอดจนมือมันออกมันบ่พ่อ
แม่นแม่นบ่บ่เปลี่ยนแปลงเด้พอให้แล้วคือให้เลยนะ
โอ้
คือคือคือมั่นใจแล้วคือ เฮ็ดแล้วเลขออกแล้วเฮ็ดได้ตัวใดก็ให้พี่น้องซื้อตัวนั้นล่ะ
อ่า
หลักสองมีสองเจ็ดสองแปดสองเก้าได้แอดเด้อ
สองเจ็ด สองแปด
สองเก้า
สองเก้า
ฝากเลขสามตัวสามคู่เด้อศูนย์เก้าห้า
สามตัว ศูนย์เก้าห้า
แล้วก็ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์ เก้าสาม
สามเก้าสี่สามคู่เท่านี้ละเลขสามตัว
สามเก้า สี่ โอ้
เอาฝากเลขลางนั่นไว้เด้อลางเป็นลางเด้อ
โอ้ล่างได้หากพ่อ
แมนแมนลางต่างหาก
โอ้ เอาอันนี้เฉพาะบนมันบ่พ่อ
บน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 
โอ้เอาแอดมินจะเขียนใหม่นะพี่น้องเด้อเอาล่างมีตัวไหนบ้าง
สี่หนึ่ง
ล่างมีสี่หนึ่ง
เอ่อหกหนึ่งแปดหนึ่งสามคู่เด้อ
หก หกหนึ่ง
แมน
แปดหนึ่ง
แมนสามคู่ล่างล่างสะพอล่าง
เอ่ออันนี้เน้นล่างอย่างเดียว
แมน
โอ้ บนเป็นบนล่างเป็นล่างต้นนี่
แมนแมนบนเป็นบนล่างเป็นล่างล่ะเลขพอเฮ็ด
อืม
ขันบนว่าออกล่างขันล่างขึ้นบนนี่คือคือพอบ่ถือกันนะ
โอ้ขั้นมันสลับกันเนี่ยคือ
แม่นหลายงวดอยู่หลายงวดอยู่ <laughs>
<laughs> อ่าก็คือบ่บ่มีโชคแล้ววะเถาะ
แม่นแม่นก็เลขออกแบบนี้ก็ออกตัวกลับก็
อ่า อืม
ก็ถือว่าบ่ถือว่าบ่ได้พอบ่บ่ซื้อเลขบ่กลับ
โอ้เพราะว่าคุณพ่อเพิ่น บนเป็นบนล่างเป็นล่าง อืม
ก็มีซ้ำนี่แหละ
ครับผม
สุดท้ายท้ายสุดก็ เอฟ ซี เปิดตัวใหม่ของซ่อง
มา
มหาเฮงนี่เนาะ
ครับผม
ให้ เอฟ ซี โชคโชคหมานหมานเด้อเบิ่งเป็นแนวทางมักกะจัดขัดกะพาน
อืม ครับผม
ไปซื้อลอตเตอรี่เด้อกันมัก เอฟ ซี เอ้ย
อ่า
ตัวนั้นมันก็เก้าเด้อกับสองเจ็ดเด้อ
ตัวเล็กก็พ่อ
เออเก้าดีเน้นทั้งสามตัวแล้วก็สองเจ็ดหลักสองสองเจ็ดสองแปดนี่ละ
เออ อ่า
เลขบ่หลายคู่ดอกเนาะ
ครับผม
เออเลขบ่หลายคู่ดอก เอฟ ซี
อืม เอา
ให้จังซี่ละให้จังซี่สู้สู้
สูงวด
งวดนั่นละให้หลักละสามคู่
ครับผม โอ้ครับ
สละเด้อแอดเด้อ
เอาขอบคุณคุณพ่อครับผม
หวัดดีหวัดดี
อ่าครับผมเนาะ อ่าขอบคุณคุณพ่อนิรนามครับผมเนาะว่าขึ้นมาเป็นงวดแรกเลยพี่น้องเด้อแล้วไอ้มันจะมาไล่เลี่ยงให้ก่อนเนาะเพราะว่าอ่าเพิ่นให้มาแบบนี้ก็เข้าเอาไปพิจารณาเบิ่ง เนาะเอาตัวเลขสามตัวจะมาย้ำให้อีกครั้งหนึ่งสามตัวได้พี่น้องเด้อ ศูนย์เก้าห้าครับ ศูนย์เก้าห้า ศูนย์เก้า สาม อ่า สามเก้า สามเก้าสี่พี่น้องชุดสามตัว เนาะมาลุ้นว่าอ่าสูตรเพิ่นจะแตก ในสองบอกพี่น้อง งวดที่ผ่านมาเขาเต็มๆเนาะแล้วก็ ชุดสองตัวพี่น้อง เพิ่นให้เด่นสองกับเก้าด้วยพี่น้องเด้อ ชุดสองตัว อ่า สมมติว่าวิ่งมาไปเป็นเลขวิ่งครับผมเด่นเก้าครับ เก้าแล้วก็สอง อ่าเพิ่นจะให้มาจังสี่หกคู่พี่น้อง ตลอดเด้อพี่น้องเด้ออ่าเพิ่นว่าถ้าถ้าติดเก้าครับก็คือ เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้าครับ อ่าถ้าสองพี่น้องก็สองเจ็ด สองแปด เลขคำนวณครับพี่น้อง วันที่ผ่านมาเขาทั้งบนทั้งล่าง สองเก้าครับ เนาะแล้วก็ ชุดล่าง อ่าอันนี้ล่าง อันนั้นบนเด้อพี่น้องเด้อ ล่างกันสามคู่ สี่หนึ่ง หกหนึ่ง แปดหนึ่งครับ เอามาฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี งวดวันที่หนึ่งครับ เอาจากคุณพ่อนิรนามได้พี่น้องเด้อ ทางช่องให้เป็นแนวทาง พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งเพราะว่าเพิ่นจะว่าเพิ่นแม่นมาตลอดพี่น้อง ให้แม่นมาตลอดเนาะ ก็พิจารณาเบิ่งเอา บนเป็นบนล่างเป็นล่าง นะพี่น้องนะสูตรคำนวณของพ่อ อ่าโลกช่องเป็นงวดแรกเผื่อใครชอบอ่า ส่วนตัวเก้าสาม เก้าสี่เก้าห้านั่นแหละพี่น้องเพิ่นมักติดเก้าเนาะหมายหลายกว่า ถ้าติดสองกับสองเจ็ดสองแปด อ่า ให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งเอา อ่าเพิ่นแยกบนแยกล่างให้เนาะ อ่าสามตัวก็มี เปิดตัวงวดแรกสำหรับพ่อนิรนามครับผม อ่า เนาะ เอาเอาไปพิจารณาเบิ่งเอาพี่น้องเนาะมากระจัดคัดกับพานทางช่องให้เป็นแนวทางเด้อ เนาะเดี๋ยวไอ้เป็นกำลัง ไล่เรียงใหม่เพราะว่า เพิ่งเป็นงวดแรก ถ้าใครอยากได้สามตัวก็มีแค่นี้ เลขคุณพ่อคนเข้ามาตลอดเด้อพี่น้องเด้อเอาเตรียมแคปหน้าจอครับ อ่าเอาพี่น้องแฟนช่องแฟนเพจครับผม อ่าชุดสามตัวพร้อมชุดสองตัวครับ เนาะ เอาโศกๆมันๆครับ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ อ่าอันนี้บนสามตัวบนแล้วก็สองตัว และอันนี้เน้นล่างครับ เปิดตัวพ่อ นิรนามครับผม